ยืนแถวดีครับแถวดีๆต้องมองอ่ะนักกีฬาตรงครบ เอาเดิน
กลาสโกเซลติก
อันนี้ยูเท่าไหร่ครับอาจารย์ ยูสิบหกครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ฟุตบอลนานาชาติครับ
นะครับผู้ตัดสินคอนเทนต์
กับ
เริ่มทำหน้าที่ครับ
สามสี่ โอเคเอาจับมือมองกล้องครับจับมือมองกล้อง
มองกล้องยังไม่มีคนถ่ายอ่ะมองกล้องมา ไม่ได้ถ่ายหรอกเมื่อกี้โทรศัพท์ไปเฉย
เรียบร้อยครับ กับ ผู้ตัดสินเป็นอาจารย์โตครับเป็นอาจารย์สมศักดิ์เป็นอาจารย์เก่งครับ ลงทำหน้าที่ครับ ไม่มีแดดครับแต่ฟ้าครึ้มๆมาแล้วครับบรรยากาศก่อนลงสนามของ ยู สิบหก วันนี้เป็นคู่ที่สามแล้วครับ บรรยากาศ ฟุตบอลนานาชาติ ยู สิบหก ครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับเป็นระบบลีกนะทุกทีมจะแข่งทั้งหมดหกเกม แล้วก็ มาเรียงคะแนนกันว่าใครจะได้แชมป์ไปนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับเอาครับเกมกำลังจะเริ่มครับเอาบรรยากาศก่อนเริ่มเกมมาฝากครับ นี่ครับทางเพจก็กำลังไลฟ์สด